ครับ สวัสดีครับ พบกับอัยการจิระประวัติอีกแล้วครับ วันนี้จะพูดเรื่องความยินยอมไม่เป็นละเมิดนะครับ ปกติเนี่ยนะครับว่า ถ้าเราไม่ยอมนะครับ ใครมาตัดผมเราถือว่าเขาทำร้ายร่างกาย นะครับ หมอมาฉีดยาถ้าเราใครมาฉีดยาเราถ้าเราไม่ยินยอมถือว่าการทำร้ายร่างกาย การทำศัลยกรรมก็ดี การผ่าตัดก็ดี หรือหรือว่าการต้องตัดอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกไปนะครับ ในการรักษา ถ้าเราไม่ยินยอมนะครับ ก็ถือว่าคือเหล่านั้นคือการทำร้ายร่างกาย นะครับ แต่ว่าถ้าเรายินยอมแล้วเนี่ยความยินยอมนี้ไม่เป็นละเมิดนะครับ แต่ว่าความยินยอมนี้จะต้องเป็นความยินยอมที่เกิดจากความบริสุทธิ์นะครับ ไม่ได้ถูกหลอกลวง ไม่ได้สำคัญผิดถูกข่มขู่ ถ้าเกิดความยินยอมนี้ถูกหลอกลวงสำคัญผิดหรือถูกข่มขู่ก็ถือว่าไม่ใช่การยินยอม และความยินยอมนั้นต้องไม่ขัดกับศีลธรรมอันอันอันดีงามนะครับ อย่างกรณีชกมวยนี่นะครับ มีคำพิพากษาศาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์แปดสามทับสองพันห้าร้อยสิบ นะครับ กรณีที่มีการชกมวยนี่เป็นกรณีที่ว่าคู่กรณีสมัครใจที่จะ ทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันภายใต้กฎเกณฑ์ภายใต้วัฒนธรรมภายใต้จารีตประเพณี นะครับ มีคนหนึ่งคนเดียวเกิดตายขึ้นมานะครับ ก็ถือว่า ตัวบิดาของคนตายเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายไม่มีอำนาจที่จะฟ้อง ไม่ว่าจะทางแพ่งและทางอาญานะครับ เพราะมันเป็น เอ่อมันเป็นประเพณีมันเป็นศีลธรรม มันเป็นประเพณีนะครับ เป็นความรู้สึกสำนึกในศีลธรรมที่ดีนะครับ เหมือนกรณีเล่นฟุตบอลเหมือนกันนะครับ ถ้าเล่นแล้ววิ่งไปแล้วไปสวนแข้งกันแล้วขาแข้งขาหักนะครับ ก็ต้องถือว่า ยินยอมเพราะว่ามันรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเล่นฟุตบอลเนี่ยมันมีความรุนแรงอยู่ นะครับ ความยินยอมนี้ต้องมีอยู่ถึงขณะกระทำความผิด ไม่ใช่ตอนแรกยอม ตอนหลังเกิดไม่ยอม ถ้าไม่ยอมแล้ว แล้วก็ยังมาอีก เรายอมให้ใครเข้าบ้านเรานะครับ ก็ไม่ผิดฐานบุกรุก แต่ถ้ามาอยู่แล้วมาสร้างความเดือดร้อนให้เรา เราไม่ยินยอม แล้วเขาไม่ออกไป เนี่ยตอนนี้ตอนนี้แล้วนะครับ มันมันมันจะมีความความผิดเกิดขึ้น นะครับ ความยินยอมที่จะไม่เป็นละเมิด เช่น ข้อตกลงที่จะไม่ดำเนินคดีอาญาส่วนตัว ในความผิดต่อส่วนตัวนะครับ เช่น ออกเช็คแล้วมันเช็คเด้ง ตกลงกันได้ทำสัญญาว่าจะไม่ดำเนินคดีทั้งทางแพ่งทางอาญาความยินยอมนี่ใช้ได้ นะครับ แต่กรณีที่ว่าไปสักยันต์มาแล้วบอกว่าเหนียว ยิงไม่เข้าฟันไม่เข้านะครับ ก็เลยทดลอง ปรากฏว่าฟันแล้วคอขาดหรือยิงยิงแล้วเข้ามานะครับ ก็ถือว่าฆ่าโดยเจตนา นะครับ มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยสาม เอ่อ สองพันห้าร้อยสอง ห้าสิบเก้าทับสองห้าศูนย์สอง นะครับว่า ได้วินิจฉัยเอาไว้นะครับว่าไอการทดลองยิงทดลองฟันแล้วเนี่ย แล้วเกิดมีการตายเกิดขึ้นนะครับว่าจะถือว่าเป็นความยินยอมไม่ได้ นะครับเล็งเห็นผลได้นะครับว่า ถ้ามันไม่เหนียวจริงเนี่ย การยิงการฟันนั้นมันเข้าเนี่ย อาจจะมีความตายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ฟันคนที่ยิงนี่เพราะฉะนั้นก็ต้องถือนะครับว่า มีเจตนาฆ่านะครับหรือกรณีในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับใช้ไม้ไผ่ตีที่ศีรษะหลายครั้งนะครับบอกว่าตีเพื่อไล่ปอบ นะครับตีจนเขาตายไอ้ความตายนี่มันเป็นผลโดยตรงจากการตี ถ้าไม่ตีก็ไม่ตายเพราะนั้นความตายเกิดขึ้นก็ถือว่าความตายเป็นผลโดยตรงจากการตีจะถือว่าความยินยอมไม่ได้ครับแล้วมาพบกันนะครับว่าคราวหน้า ผมจะพูดเรื่องอะไรยังไงครับสวัสดีครับ